ครับผม มีใครมาจากจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่โคราชไหมครับ โอ้กรุงเทพ ขอนแก่นที่ไกลไหม ไกลเหรอ มีอะไรอีกครับ บุรีรัมย์ เอ้ยชอบไปโอเค ที่ไหนนะครับ พิษณุโลก พิษณุโลก พาหุง พาหุงพาหุงไม่กอดหน่อยเหรอ มากับคุณแม่เหรอครับ ครับ ไม่แคร์กันเลย อ่ะนี่มองตรงนี้ เอออ่า สวัสดีครับน้องกลัวพี่ไหม ฮัลโหล กลัวนะครับน่ากลัว บ้าไม่ใช่นมป่องซะหน่อยกลัวทำไม วันนี้ เรามาเฉลิมฉลองอะไรกันดี ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นเดี๋ยวไป อ่า ไปทำอะไรดี เอ่อให้มีมีพื้นที่ว่างให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นไหม ไม่มีแล้วเหรอ ไม่ใช่คว้างเลยเหรอ เอาอยู่กันแค่นี้เนาะ <laughs> ทำไมหวงเหรอ ถ้างั้นเอ่อเป็นอะไรดี เป็นอะไรดีครับ ฮะ มาโคราชที่เราไม่ได้มาโคราชนานหรือยัง ไม่นานแต่ว่าที่ผ่านมาร้าน มันอาจจะกระทันรัดไปหน่อยใช่ไหมวันนี้เรา มากันเยอะเลยถ้างั้นฉลองแล้วกัน ได้ไหน อันนี้นี่มัน หวังร้ายกับเราหรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวมาก นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้ก็ดีใจ ครับ ขออะไรนะครับ ทำไมอ่ะ ฮะ เมื่อกี้ยังไม่อิ่มไม่อิ่มใจถ้าผมขออดก่อนอีกทีได้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเทอมก็ไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหม พอไปเปิดเทอมเจอเพื่อนก็ลืมแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ลืมเหรอ อย่ารอดูนะ โอเค ก็ มาให้ vivo สองครั้งแล้วนะครับนี่เป็นครั้งที่สาม สามครั้งติดก็ ไม่มีเพลงใหม่เลย ฟังเพลงเก่าก่อนนะ เพลงใหม่กำลังรีบทำนะครับก็ กลับมาจากญี่ปุ่นก็ รออีกนิดนึง มามาฟังเพลงเก่าของเรากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ